พระก็ไม่ถึง500,000ถูกต้องไหมคุณนะ
ใช่ใช่
อย่างนั้นเดี๋ยวผมแยก
ครับ
ผมคิดแบบ1,035,000นะครับ
50,000ใช่ไหม
1,040,000นะคุณอานะ โอ้คิดทุกอันเลย มาได้ครับได้ครับก็นิดนึงอะแต่พระคุณอาคุณภาพจริงๆ
ครับ
พระคุณอาแบบ คัดมาดีอะนะครับคุณอาเอาเงินสดไหม หรือโอนก็ได้
โอน โอน 500,000
โอน1 ล้านโอน500,000แล้วก็เอาเงินสด550,000โอเคได้เลย อันนี้ใช่อันนี้ ผมโอนไป500,000นะครับ
ครับ
1 2 3 4คุณอาใส่กระเป๋านะ นี่นะครับอันนี้550,000นะครับแล้วก็เมื่อกี้โอน500,000นะครับ
เพิ่มสักหน่อย
ได้ครับ ปะโตเรื่องเล็ก คุณอาเซตนี้ราคาเท่าไหร่นะครับคุณอาครับ
แล้วแต่คุณพจน์เลยถ้าไม่ห่างมากก็
ครับ ปันเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะเนาะเพราะเดี๋ยวผมจะได้คำนวณละเอียดเดี๋ยวคุณอานี้แยกเก็บก่อน
ครับ
ได้ครับคุณอาครับ รับรองครับไป คุณอาเช่าหน้าดูเหมือนกันเนาะตอนที่เช่าก็เช่า หน้าดูเหมือนกันเนาะ คุณอาครับอย่างยันดวงเล็กอย่างเงี้ยตกเท่าไหร่นะครับยันดวงเล็กอะครับ
ตั้ง70,000แล้ว
อ๋อ คือตอนนี้ผมคิดได้385,000คุณอา ที่ผมคิดได้แบบเต็มเลยอะ ครับ
400,000ขอ 400,000
อันนี้ขอ390,000นะคุณอาเนาะ นะครับนะครับเพราะว่าแบบเบียดจริงๆคุณอานะครับอันนี้ผมคิดเกินด้วยผมคิดไป85,000ด้วย นะครับเนาะเป็น390,000นะครับคุณอาครับนะครับโอเคครับ คุณอาเอาเงินสดไปไหมหรือว่าโอนนะโอนนะโอเคได้ครับ โอ้โห 100% ครับคุณอามีอะไรก็โทรหาเบอร์นี้ได้เลยเบอร์ตรงเลยครับ นะครับนาขอบพระคุณนะครับ ได้ครับ